สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวลูกหม่อนสีอันนี้นะคะ แต่ว่ามันค่ะที่มันโดนแดดมันจะเป็นสีขาว ที่มันไม่โดนแดดมันจะเป็นสีแดง ที่มันโดนแดดอ่ะมันจะอายุเหมือนไม่มีเลย มันจะอายุก่อน โอ้โห ไอ้ต้น มันจะเป็นมันๆหน่อยอ่ะ
ไหนลูกมันสีอะไรไหนอธิบายหน่อยสิ
สีแดง
ไหนขอแม่ขอดูหน่อย
สี โอ้ยกระเด็นเลยอ่ะ อยากกินลูกหม่อน
มาใช่ไหมไปเก็บลูกหม่อนมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหรอคะ แล้วได้มากี่ลูกนี่นับดูสิ
ใช่ หนึ่ง
อาโชว์ด้วย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
มีทั้งหมด6ลูก 6ลูกไหนลองเอาใส่มือตรงนี้แล้วก็โชว์ให้กล้องดูหน่อยสิ
ลูก
ไหนมันเป็นยังไง เอามาใกล้ๆหน่อยสิ เละแล้วเนี่ย หยิบมาหนึ่งลูกแล้วโชว์ให้ใกล้ๆสิ นี่
กินเลยนะคะ
รสชาติเป็นยังไงไหนลองชิมสิ
เปรี้ยว
วันนี้พอหรือยังรีวิวแค่นี้พอหรือยัง
พอแล้ว
ถ้าอย่างนั้นสวัสดีแล้วก็ bye bye ด้วย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตุ๊บตุ๊บ